สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็ กำลังเดินทางไป มุกดาหารนะครับนี่คุณแม่ นี่ คุณแม่กับลูกมังคุดก็ไปด้วย เมตตามาเมามังคุดกันนะ
บ่ยอมตอนแรก อยู่บ้าน
คุณแม่ต้องไปทำอย่างเหตุงานหน่อยนะ
เฮ็ดงาน เอกสาร
ส่งเอกสารส่งโรงเรียน
เป็นช่วงอันนั้นนะเป็นช่วงแบบ ขอประเมินงาน ว่าเพิ่นเราจะเอ็ดหลายอย่างนะ
ช่วงประเมินงาน ก็เลยต้องจำเป็นต้องไปนะครับไป
ก็เลย
เฮ็ดงานส่ง ก็จะมาวันเสาร์เนาะ
ประมาณนั้น
มังคุดก็ตอนแรกว่าให้อยู่บ้านอันนี้
มัดไว้อย่างดี
เสื้อขาด บ่ขาดหมอดิ้นหมอ บ่ได้ต้องไปนำให้ได้ มังคุดก็ไปด้วยเนาะ
คำผูกไว้กับสิแบบฟุ้งซ่านนะ
เป็นเด็กดีเลยนะปอนในคอมาบ่ดิ้นบ่หยังเลยบ่ขัดขืนเลย บ่แต่ให้ไปนำ
แล่นขึ้นรถได้ตอนแรก
ขึ้นรถปั๊บรถ ไปให้แม่ถ่ายดูมังคุดหน่อย ดูหน้ามังคุดหน่อย
เป็นเด็กดีขนาด ของก็เต็มนะคะก็เลยเพื่อนก็เลยนั่งข้างล่างแต่พ่อก็ปูผ้าให้อยู่ ตะลุโตน ของน้องก็หลาย
ไม่อยากป้อนหน้าเบิ่งเด้พยายามทีมกัน
กลัวโดนทอดทิ้งมาลูกมังคุดก็เลยนั่งข้างล่าง มีวันนั่งอยู่บ่ลูก
ปวด หัวใจหมอเมื่อย แค่บ่ลูก
อดทนเอาเด้อลูกเด้อ
นะ
เอาไปไกลพูดแล้ววันนี้มันสูงไปอันนี้
คนก็สวยอยู่ให้อยู่คนมันนั่นแหละ คนมันงามแบบไม่ค่อยลดละ วันนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่ม 16ประมาณ 5 ทุ่มถึง เริ่มก็ไม่ค่อยครับ
อายุกระจังกินนมเรียบร้อยแล้ว
จังก็นอน แต่ก็จังได้หน่อยจังก็ไปด้วย
<laughs> นอนเอ็ดอุตุเนี่ย ไปฮอดพอดีตื่นหิวรัว <laughs>
อาจารย์ก็ไปด้วยอยู่กับคุณแม่ ก็ต้อง
เราจะอยู่กับคุณพ่อมาล่ะลูก <laughs> คุณพ่อมาต้องขายของพอดี ลางาน
เออคอยแบ่งเอาเงินออกนะ
มาเลี้ยงลูก เดี๋ยวเอาไปฝากกันแหละ
ฝากคนเนาะ ฝากไว้เลย ขาไก่ พี่จะเข็มหมุน ต้องว่าเติมน้ำมันน้ำดิ เติมน้ำมันมา โตต้ามุกกับทั่วมาอยู่
เช็คสภาพเอา
นั่นละฮอดไม่ว่ารถ ลด 30%หมดละ โทรจองเบอร์มาเขาเลยเมมเบอร์มาละ042นะครับ อันนั้นหมอโทรมาให้ผมสั่งมาเลยนะ
อ๋ออันแบบ
โทรมาถือว่าล่ะ
เออโทรมาอยู่ พวกไฮคิวอะนะที่ว่าเราสแกนนมอ่ะ ก็แบบประมาณว่าแบบเขาก็สิดูแลแบบยามมีเรื่องแต่ก็ปรึกษาเขาได้สินะ เขาสิมีพยาบาลให้คำปรึกษา
ก็ว่า
พอดีเขาก็มาส่งของ มังคุดกับเฮา
เอาในบ้านนะ
เออ บอกเขาก็อยู่เขาก็จอดหน้าบ้านนั่นแหละ มังคุดมันเห็นเผลอผ่านหน้าบ้านมันเห่าหมดแล้ว
เอามาส่งอย่าง
ส่งของกระจังเนี่ย
ที่อย่าง
เป็นพอกเป็นเพิดนะ สั่งขวดนม หมอนกันสะดุ้ง
โอเคก็ขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวถึงมุกก็จะ ลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ